เอาอะไรเนี่ยมันต้อง airborne แหละ ปกติเราไม่ค่อยขึ้น airborne เนาะ
ไม่ค่อยเลย
เอาหนูเอาระเบิดควันไปนะ
ขวัญก็ได้ ไอ้แท็บก็ได้
หนูใช้แท็บไม่เป็นอะจริง แต่ใครใช้เป็นแม่งโคตรน่ารำคาญเลย
บอลมาเล่นเป็นแท็บ
ผมใช้ไม่เป็นอะใช้แต่พวกระเบิดควันหายตัว ส่วนมากเล่น ยา
Start the smoke perspective.
แล้วก็ airborne แล้วมีอะไรอีกอะมีสแกนใช่สแกนก็ไม่ค่อยใช้อะหนูฟังเสียงเอาเหมือนกัน
มีซอมบี้อีกอย่างหนึ่งอะถ้าเล่นแบบดี
ไม่รู้ว่าซอมบี้ไว้แบบ เรายิงกดเขาได้อะพอเขาแอบไปปั๊มยาปุ๊บเราก็ ปาซอมบี้ใส่
You are the new jump leader.
อะ
Good luck.
ซอมบี้มันต้องแบบยิงกดเขาได้พี่ไม่ก็ปาดัก ไม่ให้เขาวิ่ง หรือจูซอมบี้หน่อย
Welcome to Battle Royale.
โคตรนิ่ง
The match is about to start.
โอ้ย
Time for the mission. Get ready.
โอ้พี่บอลได้ยิงเลยเหรอ อ้าวนู่นไง
ๆขาดไอ้ perk ที่เป็นสไลด์อ่ะมันดียังไง
อะไรพี่เสียงเครื่องบินดัง แป๊บแป๊บแป๊บ
perk ที่เป็นสไลด์อ่ะ
อะไรเหรอ
perk ที่เป็นสไลด์อ่ะมันดียังไง
We can land here.
มันดีเหรอพี่
ไม่มันดียังไง perk สีส้มที่เป็นสไลด์
อ๋อไอสไลด์มันไว้สำหรับลูกซองหรือสไลด์พี่เวลาสไลด์ปุ๊บมันจะเพิ่มกระสุน ลูกซองมันต้องยิงกระโดดสไลด์สไลด์ตลอดพี่แต่จังหวะสไลด์มันจะเพิ่มกระสุนหนึ่งนัดพี่ มันไม่เหมาะสำหรับปืนกลเหมาะพวกแบบปืนแบบนัดเดียวพี่
แล้วถ้าเป็น อ๋อ อ๋อโอเค
แบบลูกซองวิ่งยิงอย่างเงี้ยมันต้องสไลด์ไปด้วยพี่สไลด์ยิงป้องพอสไลด์ปุ๊บมันจะให้กระสุนมาหนึ่งนัด
อ๋อ
คือหนึ่งสไลด์คือหนึ่งสไลด์ต่อหนึ่งนัดอะพี่
เออดีอ่ะ
ไว้สำหรับพวก snipe พวกลูกซองอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องยิงไปสไลด์ไปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะ
น้องเลยใช้ลูกซองบ่อย ไอ้ perk เนี่ยน้องใช้กับลูกซองบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีก็เอาแม็กเสริมสีม่วงใส่ลูกซองก็ได้
อ่าฮะ
เพิ่มมาให้ตั้ง10 นัดเนี่ย
อัปเกรดไหนดิ
อัปเกรดหรอ นู่นก็ได้พี่เข้าวงพอดีเลย
โอเคโอเคไป ขับรถป่ะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตายหนึ่ง มีรถเหรอแถวแถวนั้นนะพี่ แหม กระดึบ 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 ครับ พี่มีแต่ด้วย เล้าหรือ ต้ม
เฮ้ย
<laughs> สังเกตรถคันนี้มันแรงขึ้นนะพี่
เออใช่
ดูดิ โอ้โห ชนทีปิวด้วย บอกเลย ชนโคตรแรงอ่ะแผ่นเนี้ยแผ่นนี้คือชนแบบเลื่อนรถไปคืบอ่ะ ยิ่งไอ้คันใหญ่มันชนทีเดียวตายเลยพี่ อุ้ยนี่วิ่งกี่ร้อยเนี่ยพี่โคตรแรงเลย วู้
Airdrop has been delivered.
เชื่อดิเขาไม่ค่อยขับมอไซค์กันแล้วเขาขับพวกรถอะไรพวกนี้กันแล้วพี่ มันชนได้
ใช่
แม่งเล่นมันด้วย โหแรงมากเลยอ่ะผมไม่ปรับ โอ้โห นี่สินะรถจิ๊บ
ไอ้น้องสนามบินมีคน
โอเคพี่จัดไป
Chip ready for upgrade.
ไปสำรวจก่อน รถยังช้า
เสียงปืนเยอะจัง ตายไหมโอเค พี่มีคนสแกนในเมืองไอ้
โอเคโอเคโอเค
ปอดยิงโคตรแรงเลย
มีคนขับมอไซค์ด้วยเหรอวะ
มีคนสแกนในเมือง โอเคพี่สวย
The revived flight will arrive in 1 minute.
airdrop ไม่มีคนเก็บเลยวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ คงไม่มีใครกล้าเก็บมั้ง
โอเคเคลียร์
โอเคพี่
ไปหา airdrop กัน
ได้เลย เฮ้ย ไม่มีอะไร ว่าเจอของดี
มีคนเก็บแล้ว
ที่ไม่ใช่ขิงดอง ตามห้าม
ติดโป๊ะ
เล่นเองตบเองนักเลงพอพี่
เอาลูกนี้ เอาลูกนี้มามันจะเสีย
ได้เลยพี่ ถ้าน้องเอาแอร์บอลมามันถึงไปนานแล้วพี่
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไอตอนแรก
เอาไม่มีสโนว์บอร์ดเหรอ
Airdrop has been delivered.
ไม่มีพี่ สไลด์มันเพลิน ฝึกสไลด์ไว้จะได้คล่องๆครับขอบคุณครับ
นี่เอายาที่พี่นี่ เอายาที่พี่นี่
The revived flight will arrive in 1.
เอ้า ไม่มีปืน โอ้โหบอดยิงแรงเกิน โอ้บอดยิงแรงเกินใจเย็น
สวย
เอานี่มา โอเค มาขอปั๊มยา
มีคนเก็บข้างบนอ่ะ
โอเคพี่ พี่ขวา น่ะ
Enemy spotted.
มาร์กไม่ได้ วิ่งไปไหนวะบอดเหรอ
มีคนเก็บลูกข้างบนอ่ะ
Chip terminal is almost ready.
โอเคพี่ผมตามพี่ กำลังไป
เล่นสโมก
น้องตามห่างนะ
มีคนเล่นสโมก
น้องสโมกตาม
Start the smoke perspective.
น้องก็มี
Hurry up. Leave this smoke.
อยู่ข้างล่าง
เห็นละตัวหนึ่ง ล็อกหนึ่ง พี่ไอ้มุมซ้าย นั่นแอะตรงกล่อง airdrop
อ่ะฮะ เป็นไงบ้าง โอเค
ตาย แท็บมันอยู่ไหนวะอ๋อมันตายแล้วแท็บหายเลยเหรอโอเค
ใช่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 
เฮ้ยโอ้ตกใจพี่โดดเหรอโอ้สะดุ้งเลย
เฮ้ยโดน
มันดาวหรืออ๋อ
ดาวบอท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 
อ๋อโอเค ไอตัวที่ผมยิงมันดาวนะ เฮ้ย
ดาว
เอ้ยไม่ใช่มัน
แสดงว่า
ตายเลยเปล่ามันตายเลยมันตายเลยมันตายเลยมันไม่ได้ดาว
The revived flight will arrive in 1.
ผมพูดผิด โอ้ AK17 มั่ง ที่ AK47 มันโกงไว้นี่ AK17 ไป
ลูกดาวไทม์มีคนเก็บ
เอามาเล่นมั่ง เอ้ยระเบิดมันก็โกงเหมือนเดิมนะมันแป๊บเดียวมันโหลดเต็มแล้วอะ ลองดูเผินๆดิ ถ้าน้องปาระเบิดแกพิษมันจะมองทะลุศัตรูไหม <laughs> พี่
แค่คิดไม่ทะลุนะ ต้องสโมกอ่ะ
ไม่ทะลุครับ ต้องสโมก นั่นเลยนะน้องจะโมกเอง
น่าจะเล่นที่ดาวเทาเนี่ย
เอาเท้า
มีสเกลดาวเทา
สแกนตรงนู้นอ่ะ
Teams are eliminated.
ไอ โรงพยาบาลน่าจะเข้าวงมั้ง โรงพยาบาลน่าไม่เข้าวงเห็นโรงพยาบาลมันสแกนอ่ะพี่ แดงเถือกเลย
อ่าฮะ
มีรถสองคัน เราขับรถสองคันไล่ชนเขาเลยไหม <laughs> มีปืนรถมีป้อมปืนด้วยพี่ เวลามันอยู่ที่สูงเราก็จอดยิงเลย <laughs> จีเนียส
จอ
จัดไป ผมเอาคันนู้น <laughs> ตามแผน เดี๋ยวพี่นำเลย น้องตาม หวานตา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 จัดชู้
The revived flight will arrive in 1 minute.
เอ
เนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย้
ยจะชนกันเองอะ
เนี่ยมีตัวหนึ่งเมื่อกี้
มีเหรอ
Be careful.
เฮ้ย สแกน
Invisible man nearby.
พี่หายตัวหายตัวหายตัว
Start
น้องยิงดาวหนึ่ง
โอเคเอาไป แถวสนาม
น็อกหนึ่ง ตายหมด
Chip terminal
มีอีก
เฮ้ยพี่
ready.
มีอีกนะ
หรือเปล่าวะ
ไม่รู้มีอีกเปล่า
บนบ้านบนบ้าน บนบ้านนี้
บนบ้าน น้องระเบิด ควัน
Start the smoke perspective.
หวาด
Using adrenaline shot now.
Last thing. Airdrop has been delivered.
น้องระเบิดแกพิษ โดนเปล่าวะ น้องปลาไปไหนวะน่ะ
Not cause.
อุ้ยพี่มาอยู่นี่ วันนี้ ขอบ
Enemy is near. Never mind.
วันนี้เลย ตรงหมอบไอเนี่ยตรงนี้เลย พี่ต้องเดินเข้าประตูน้องนะ
The last revived flight will arrive in 1 minute.
โอเคพี่ น้องยิงมันให้
โอ้ยมองไม่เห็นตัวมัน
ตาย
มองไม่เห็นตัวมันเมื่อกี้
เฮ้ย โอเค
มีอีกตัวมีอีกตัว
มีเหรอ
มีอีกมี
ไอ้มันคานพี่มันคานพี่ตัวคานตัวคาน อย่าลกอย่าลกอย่าลก
Using adrenaline shot.
ล่อแม่งเลย <laughs> น้องยิงลูกซองไม่โดนโคตรกาก มันล่อให้เราขึ้นเนี่ย เราก็หลงกลเนาะ <laughs> เฮ้ยคันใหญ่เลยน้องชอบเนี่ย เดี๋ยวน้องขับไปเช็คแมปนะพี่ว่ามีคนเปล่า เดี๋ยวน้องปั๊มเกาะแป๊บนึงเกาะจะพัง3ด้วยต้องประหยัด พี่ ร้อยเช็คแมป ถ้าน้องนั่งด้านหลังรถมันจะเป็นไรไหมอ่ะ
มันก็จะนั่งได้แต่ว่ามันจะลื่นลง
ลื่นลงอ๋อ โอ้จบแล้วรถคันนี้มันนั่งได้2 คนเองเหรอ
นั่งได้เป็น10อ่ะ
น้องเปลี่ยนที่นั่งไม่ได้มันนั่งเป็น2อ่ะพี่
ลงรถลงรถ
ลงรถ
ขึ้นหลัง ลงรถแล้วขึ้นแล้วหลังกระโดดขึ้นมา
เนี่ยเหรอ ไม่ได้พี่
เอา ลงเนี่ยลงแล้วไม่ต้องกด
อ๋อ
ไม่ต้องกดนั่งอยู่เฉยๆเออ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอย่างนี้ก็เอามอไซค์มาบรรทุกสักคันหนึ่งด้วยดิ <laughs> พี่
ติดลมติด
รถติดเหรอ
ติดลม อืม
เรียบร้อย น้องก็ขับติดบ่อยนะ
Airdrop has been delivered.
มีคนเปล่าอ่ะ มันหลอกให้เก็บป่ะนี่
มันเพิ่งของไป
Chip terminal is almost ready.
พี่น้องเจอคนตรงนั้น
Enemy is near.
มาอยู่หลังเขา อยู่หลังเนินอะ
Down to the last 5 teams. The safe zone is collapsing.
แถวๆเนี้ยแหละแถวๆเนี้ยแหละไม่รู้มันวิ่งไปไหน พี่ยิงเลยตัวไอตัวนั้นอะ เฮ้ย เต็มเลย
หลังขึ้นไป
แตกหมด
Left, getting close to victory.
วู้เหลือตัวเดียว สุดยอดเหลือตัวเดียวพี่ มีดป่ะล่ะ มีดไหม <laughs> ห้าวเกินมีดเปล่า
ได้เอาดิ
ได้เลยครับอ่ะเราห้าวอยู่แล้ว
เดี๋ยวหาตัวก่อน
พี่ใส่ปั๊มยาหนูระเบิดควันใส่มันง่า ผมมีระเบิดควัน4ลูกอ่ะ แล้วก็ skill 1ลูกอ่ะ บอกเลย มันหมอบอยู่แถวเนี้ยแหละ ผมอยู่ใกล้พี่ว่ะ เราต้องเดินสติ๊กคู่กันพี่ เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
สวยครับจะร้อย จุกรู งาม